สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์สุภาพรนะคะบูรณประทีปรัตน์อาจารย์ประจำแผนก Electronic และ Mechatronic ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์สุภาพรจะมาทำการแนะนำนะคะ ในส่วนของนักศึกษาระดับชั้นปวชปีที่ 2 สาขา อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ โมดูลวิชาแรกเป็นวิชาเขียนแบบนะคะ ไฟฟ้าแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งวิชานี้ค่ะนำเอาความรู้นะคะจากตอนที่นักศึกษาได้เรียนของตอนปวช 1 ขึ้นมานะคะ มาทำการบูรณาการในส่วนของการออกแบบเป็นวงจรนะคะ ซึ่งเราจะใช้โปรแกรมทางคอมพิวเตอร์ช่วยนะคะให้นักศึกษานั้นได้เรียนแล้วก็ทดลองนะคะ ออกแบบวงจรนะคะที่เป็นระบบแบบ Schematic และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือในส่วนของการทำแผ่นปริ้น PCB นะคะค่ะสำหรับโมดูลที่2นะคะจะเป็นวิชาที่เกี่ยวกับระบบเสียงและเครื่องเสียงค่ะ อันดับแรกเลยนะคะนักศึกษาจะต้องทำการทดสอบนะคะในส่วนของคุณสมบัติของวงจรเครื่องเสียงและเครื่องขยายเสียงกับชุดฝึกทดลองจริงค่ะ ใช้เครื่องมือนะคะมาทำการวัดและทดสอบกับเครื่องขยายเสียงนะคะ จากนั้นค่ะนำไปต่อยอดนะคะ ในส่วนของการที่นักศึกษาจะทำการประกอบวงจรนะคะ ผลิตเครื่องขยายเสียงหรือเครื่องเสียงขึ้นมา และในโมดูลสุดท้ายนะคะพันและดิจิตอลนะคะสำหรับอันนี้ค่ะเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นหนึ่งในชุดฝึกที่นักศึกษานั้นจะต้องมาทำการเรียนนะคะ ในส่วนของภาคเรียนนี้ เอาวงจรที่นักศึกษาได้ทำการ simulate แล้วทดลองแล้วมาประกอบเป็นวงจรจริง และนักศึกษาก็จะเห็นถึงการทำงานระบบดิจิตอลณตอนนี้ที่ปัจจุบันกำลังใช้งานอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งทั้ง 3 โมดูลนี้เป็น 3 โมดูลที่มีความตื่นเต้นและน่าสนใจทั้งนั้นเลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ